บำรุงดีแท้ ครัวลุงต่ายครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ กดแล้ว กดแล้วนี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ อบนะครับ ขี้คร้านดังไฟว่าซั่นน่ะ เป็นคนดังมาหลายคลิปแล้ว <laughs> ครับผม ครับ ตอนนี้ก็จะหมักนะครับ
เพื่อรสดี
ตอนนี้จะทำหนูอบนะครับ หนูอบ
รสดี พริกไทย ไทยป่น ซอสหอย
ใส่เลยครับ ใส่เลย เออ
นี่
ฝาเขียว
พอ เดี๋ยวเค็ม
โอ้โห ทำทำทำ สวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงต่ายด้วยนายกระต่ายครับ ได้เมนูบ้านๆ มานะครับ สองตัวใหญ่ๆ เลยนะครับ เราจะทำอบหนูกับผัดหนูนะครับ วันนี้ได้เชฟใหญ่มานะครับ เชฟเดี่ยว บินเดี่ยวนะครับ มาทำให้เราทานนะครับ บำรุงดีแท้ อู้ ตัวใหญ่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลของเขาเนาะ เป็นอาหารของคนอีสานนะครับ อย่าว่ากัน <laughs> บำรุงดีแท้ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนแยกชิ้นส่วนนะครับ โดยเชฟเดี่ยวนะครับ บินเดี่ยวนะครับ
เด้อ ขั่วหนูครับผม อยากบ่ได้กินว่ามัน 3 ปีละ
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นอยากแฮงว่าซั่น <laughs> เออ จัด จัด จัดครับ เออ
นายพรานอยากหนู
นายพรานอยากหนู หนูก็หายากแท้ ทั้งมาหากระเด็น
นี่ครับ เครื่องมีแต่บักพริกล้วนๆ
โอ้ เรื่องนั้นพริกแกง สูตรเชฟเดี่ยวเลยนะครับนี่ พริกแกงสูตรเชฟเดี่ยวเลยครับ นะครับ ตัวนี้เราจะทำผัดนะครับ ผัดเผ็ดพริกแกงนะครับ สวยๆ นี่ ส่วนตัวนี้สับไปแล้วนะครับ ก็จะอบนะครับ บำรุงดีแท้ เชฟเดี่ยวบอกอยากทานมันบอกมาเกือบเดือนแล้วครับ เพิ่งเห็นอะไร เชฟบินเดี่ยวนะครับ
เผ็ดสรุป
คิดถึงพี่ชัย เห็นพอดีเห็นก็เลยคิดถึงพี่ชัยนะครับ สุดยอดรักกัน
ครับสวัสดีครับ วันนี้แบบเผ็ดสรุป
เผ็ดสรุป
แถมใบยี่หร่าอีกต่างหาก
<laughs> ยี่หร่ารสร้อนแรงพร้อมกะเพราครับ ตัวนี้เครื่องนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะหมักนะครับ
เพื่อรสดี
ตอนนี้จะทำหนูอบนะครับ หนูอบ
รสดีพริกไทย ไทยป่น ซอสหอย
ใส่เลยครับ ใส่เลย เออ
นี่
ฝาเขียว
พอเดี๋ยวเค็ม
โอ้โห เดี๋ยวเราจะหมักไว้ประมาณสัก 10 นาทีนะครับ โอ้โห ผมชอบนะ ชอบแบบครัวลุงต่ายด้วยนะกระต่ายชอบแบบอย่างนี้นะครับ บำรุงดีแท้ ตั้งกระทะนะครับ มาเชฟบินเดี่ยว แหมพริกแกงครับ ว้าวว้าวพริกแกงตัวนี้พริกแกงสูตรครัวลุงเดี่ยวครัวตาเดี่ยวนะครับ บินเดี่ยวนะครับ สุดยอดเฮ้ยแน่โอ้ยจัดจ้านออกมาแล้วครับ โอ้ยโอ้ยกินกินสุดยอดมากนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมรันจวนใจเลยนะ นี่มาแววมาแววหนูสับของเรานะครับ ลงเลย
หนูสับ
เอิ้นขัวหนู
หนูครับสูตร
เออขัวหนูหรือผัดหนูก็แล้วแต่สิเอิ้นเด้อครับพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลนะครับหาทานยากนะครับ แต่ว่าก็มีอยู่นะครับ ที่มหาชนะชัยนี่พอดีมันน้ำท่วมนะครับมันก็เลยหายากหน่อยนึงราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับ
เติมน้ำนิดนึงครับ
เติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะครับ หอมมากหอมมาก อะไรเขียวๆ
ใบมะกรูด
โอ้ใบมะกรูดใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ ขาดไม่ได้นะครับคล้ายๆแกงป่าคล้ายๆผัดเผ็ดแบบ
ปรุงรสพร้อม
ปรุงรสเลยนะครับปรุงรสเลย
น้ำหอย
น้ำมันหอยครับ
ฝาเขียว
ฝาเขียวครับ สุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้ขอบคุณเชฟเดี่ยวมากๆเลยนะครับ บินเดี่ยวนะครับ
มันมีสู้น้อยเดียว มีซ้ำนี่
ขาดก็ได้ครับผงสู้
น้ำปลา
น้ำปลาครับ ถ้าใครอยากทำตามนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผัดหนูขัวหนูนะครับ
สวัสดีค่ะ
สูตรครัวลุงต่ายเนี่ยชอบ น้ำขลุกขลิกนิดนึงนะครับ บางคนอาจจะชอบแห้งนะครับ ทานกับข้าวสวยข้าวเจ้านะครับ แซ่บแซ่บ เอากินกับข้าวเหนียวนี่เขาก็เห็ดผัดแห้งๆนะครับ พี่น้อง นี่แหละครัวลุงต่าย <laughs> วันนี้บินเดียว เชฟเดียวนะครับมา
ตัดด้วยน้ำตาลหน่อยนึง
น้ำตาลตัดเค็มไปนิดนึงโอเค
ตัดเผ็ด อุ้ยดูจัดขนาดโอเคเลย
เฮ้ยเช่ กลิ่นหอมลันจวนใจ สุดยอดบำรุงดีแท้เลยนะครับ หากินยากครับพี่น้องเขา มหาชัยยโสธรนะครับ ถ้ามีก็ราคาสูงนิดนึงไม่เหมือนพื้นที่บางพื้นที่นะครับ นะครับอีกเมนูหนึ่งนะครับ เราก็จะอบหนูนานะครับ นี่หมักไว้ เมื่อกี้ เอาลงไปเลยนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ปิดฝาครับ ตั้งนะครับตั้งค่า กดแล้วกดแล้วนี่ปั๊บปั๊บปั๊บอบนะครับ กี่ข้านดังไฟว่าท่านเป็นคนดังมาหลายคลิปละ <laughs> ครับผม โอ้โห สุดยอดเลยครับ เชฟบินเดี่ยวนะครับ อ้ายไส้มันคุณนะ ป๊าด บำรุงดีแท้เลย กินกับข้าวฮ้อนๆ นะครับ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวแล้วแต่มักครับ ผัดกะเพรานะครับ กะเพราพร้อมยี่หร่า เอามาลงแล้วครับ พี่น้อง ยอด หน้าตาเชฟนะครับ โอ้โห สุดยอด มาดูรอบแรก ว้าวว้าว เดี๋ยวเราพลิกกลับนะครับ ตัวนี้ เราพลิกกลับ โอ้ หอมเป็นหอม เอาใบตองห้องเลยครับ <laughs> นั่น เดี๋ยวอบอีกสัก 10 นาทีนะครับ บำรุงดีแท้ ครัวลุงต่ายครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ ครับ ก็วันนี้มาอบหนูนานะครับ ได้หนูนามาสองตัวนะครับ นี่ก็มีพริกแกง พริกแกงทำเองนะครับ แล้วก็สับหนูนานะครับ เป็นชิ้นๆ นะครับ เพื่อเตรียมการที่เราจะทำการผัดนะครับ ไม่ได้ทานนานแล้ว ช่วงนี้นะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะมีหนูนะครับ มากินข้าวกินอะไรนะครับ เราก็ตามวิถีของชาวบ้านนะครับ ก็ไปหาตามทุ่งนานะครับ มาทำเป็นอาหารนะครับ ถือว่าเป็นอาหารรสเด็ดพอสมควรนะครับ ในการเป็นเมนูของบ้านๆ เรานะครับ แล้วก็ส่วนพริกแกงก็ทำเองนะครับ เราก็เตรียมหมักเตรียมอะไรเตรียมผัด กลิ่นหอมมากนะครับ ทานแล้วเนี่ยสุดยอด ใส่ใบกะเพราหอมๆ ลงไปนะครับ สุดยอดมากนะ ไม่ได้หาทานง่ายๆ นะครับ ราคาสูงด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ หนูนานะครับ บางที่นี่ตัวละเกือบ 200 อย่างเงี้ยนะครับ ตัวละประมาณ 3 นิ้วเนี่ย 170 180 นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ อันนี้ก็ได้เชฟเดี่ยวนะครับ มาทำให้ทานนะครับ
ว้าวว้าวสุดยอดเสร็จแล้วนะครับ
เชฟบินเดี่ยวของเรานะครับ กลิ่นหอมรันจวนใจเลยครับ
ผัดหนูขัวหนู นะครับ ใบกะเพรายี่หร่า
โอ้ยฮ้อนเลย
โอ้โดยเชฟเดี่ยวนะครับนั่นนี่แหละผู้เป็นเชฟนะครับ พี่น้อง เป็นไงครับ โอ้ สุดยอด บำรุงดีแท้เพิ่นอยากกินแห้งนะครับเลยจัดมาให้เพิ่นนะครับ ก็โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ Subscribe ให้กับครัวลุงต่ายให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ พี่เดียวครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ